สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูกบดำในคลังหน่อยว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว สามสิบห้าตัว ก็ถือว่า พอได้อยู่นะ ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง ไปรับกบดำเพิ่มกัน ที่ห้องทดลองรับนะครับ ปุ๊บ กระดานสวยๆแบบนี้เลยฮะ แจม ไปฮะ ปั่นด้วยแร่ สีม่วงนะครับหรือว่าคริสตัลระดับสูงนั่นเอง ลุยเลย ถ้าเกิดเหมากระดานเนี่ยก็ประมาณ ห้าหมื่น นิดๆนะฮะ แต่เราจะได้เหมาหรือเปล่า ลองดู กระดานสวยๆแบบนี้นะครับกบดำสี่ตัว กบแดงสี่ตัวนะฮะ เอาละ ที่แร่ม่วงเยอะขนาดนี้ผมก็ เอารูนอัญมณีนะครับที่ได้จากการฟาร์มนะครับที่ step พิเศษเอามาย่อย ย่อยให้มันกลายเป็นแร่ม่วงแบบนี้แหละแร่ม่วงก็มีประมาณแสนอะ <laughs> ฟาร์มทุกวันนะผม กบแดงมาละหนึ่ง ไปต่อฮะ โอ้กบดำหนึ่งครับ ไปต่อฮะ ดำหรือแดงดำหรือแดง ดำครับผม เท่ากับว่าผมได้กบดำสี่ตัวแล้วนะ อ่า กบแดงตรงนี้สามตัวผมไม่เอา ไม่เอาครับเพราะว่ากบดำ กบดำเนี่ยเรามีน้อย เราต้องการกบดำเยอะๆแต่ว่ากบแดงเนี่ยผมมีในคลังตอนนี้นะเกือบร้อยตัวแล้วกบแดงนะเพราะฉะนั้นไม่เอา เล็งกบดำอย่างเดียว ทีนี้ผมจะรีนะครับ แม่ดีใจยังเลยไม่ได้เหมากระดานนะ ประหยัดแร่ม่วงไปเยอะเลย รีครั้งหนึ่ง ขอบขาวโอ้แร่ขาวแร่ขาว หรือว่าคริสตัลระดับล่างนั่นเอง ปั่นไปครับ แร่ขาวเราก็มีเยอะซะด้วยดิ เหมากระดานไปเลยนะฮะ ดูครับผม นี่ครับเยอะมากเก้าเก้าเก้าไม่ลดนะครับผม ฟาร์มเยอะเกิน <laughs> เล่นมานาน ฟาร์มตลอด ฟาร์มทั้งวันนะฟาร์มจนขนนกหมดอะ แล้วก็ไปย่อยย่อยไป นี่ครับ เหมากระดานไปเลยนะครับ วิธีหาคริสตัลนะวิธีหาคริสตัล ก็เราก็ไปฟาร์มมานะครับฟาร์ม rune อัญมณีอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะย่อยตรงนี้สักนิดนึง เนี่ย ย่อยไปดิ แป๊บเดียวแร่ม่วงก็ เจ็ดพัน แล้วอ่ะเห็นไหม อ่า แป๊บแป๊บ เจ็ดพัน นะครับ ก็ฟาร์มนะครับ ขยันฟาร์มเข้าไว้นะครับจุดที่ผมฟาร์มอยู่เป็นประจำนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้นะ ดาวเคราะห์โคลัมโบเก็บหมดนะครับ ด่านกบนะครับเก็บหมด ด่านธาตุเก็บหมดครับ แล้วก็กะโหลกหินอมตะสี่ห้าหก ได้ rune อัญมณี สี่ห้า ดาวมาเยอะๆครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยแล้วก็ไปย่อย ได้แร่ขาวแร่เขียวแร่ม่วงเยอะแยะแน่นอน เราก็จะมีแร่นะต่างๆครับ ไปปั่นกระดานกบนั่นเองครับผม นะ สรุปกบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกบดำ ที่เราไปคว้ามาเมื่อกี้ครับตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบเก้าตัวครับ สวยงาม สะสมไปเรื่อยเยอะๆเมื่อไหร่ก็พีร้อย <laughs> พีอาร์ได้สายพีร้อยจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูพีร้อยบนหน้าจอคร่าวๆนะตัวนี้ก็เสียกบดำไปค่อนข้างเยอะนะโอลิเวอร์พีร้อยนะครับ ตัวไหนอีก นี่ ลิมูรุ พีร้อย เสียกบดำไปเยอะอยู่ แล้วก็ทาเคมิจิครับ พีร้อยเหมือนกัน เวลาลงด่านฟาร์ม stage ต่างๆสบาย พีร้อยเราเก่งขึ้นนะ อ่ะทีนี้ ใกล้ปิดลีก พี วี พี แล้วเดี๋ยวผมขอไปตี พี วี พี หน่อยละกันครับผม เหลือสิบเอ็ดนาทีกับอีกตี พี วี พี ไปสี่รอบนะครับมีอยู่แปดคนลุงน่าจะทันอยู่นะ มาตอนใกล้ปิดลีกประจำเลยนะขาประจำพี่อาร์ต <laughs> อู้แดงเถือกแดงเถือก มา ลุยกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ลีก Master สองนะฮะ โซนนี้ตึงๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลุยกับทีมนี้หน่อย ไป จะไหวไหม เขาโคลอมโบแรงๆซะด้วยสิ มานะครับผม ปั๊บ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  เราเล่น combo ชิงแร่นะครับ ฝั่งเขา damage โคลอมโบเพียวๆเลยโอ้โห แน่นอนจริง สู้เขาลูก combo สำลิดสำลิดผลสำแดงเดชให้เขาเห็นหน่อย อ่า คือแรกๆอ่ะเราอาจจะยังสู้ไม่ได้นะเพราะว่า combo combo ชิงแร่ยังไม่ค่อยติดมันจะติดหลังๆ แดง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 เนี่ยมันจะติดหลังๆนะครับผมเออแรกๆ ความแรงแบบ damage ไฟกันเนี่ยสู้เขาไม่ได้แน่นอนเพราะเขา โคลอมโบแรงจัดเลยฮะ ลุยกันต่อฮะ ลุยกับทีมนี้หน่อยนะ ไปต่อครับผม สู้เขาเราวัยรุ่นไปครับ คอมโบชิงแร่เพิ่มแร่ของเรา ปั๊บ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  อ่ะ มา ติดหน่อยลูกติดหน่อย ชิงแร่เพิ่มแร่มา กดอมตะครับ กันตายกันตาย จับแข็งเข้าไปจังหวะนี้ ลูกไฟอัดต่อ โอ้สูสีดูดีครับฝั่งเขาก็หนาแน่นนะเนี่ย งานจะเข้าฝั่งเราเอาฮะ สู้เขาลูกสู้เขา โอ้ยฝั่งเขาแน่นว่ะ ดันไปลูกดันไป ดันไว้ดันไม่ออกฮะ ดันไม่ออกพายุพัดเลย โอ้ย แน่นจัดครับโอ้ยเราโดนแดงๆด้วยนะ โอ้ชินจังบากิเนี่ยเพิ่มแรงหนึ่งพันนะครับผม งานเข้าพี่อาร์ตแล้ว โดนบ้างแล้วครับผม โอ้ยแดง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 นะ โอ้สุดจัดประหลัดบอกครับ โดนแดงๆคืนมอบเลยตานี้แพ้นะฮะ แข็งแข็งอยู่ ทีมนี้แข็งแกร่งเลยฮะ โอ้ แพ้ไปลุยกันต่อฮะ damage แรงอีกแล้วไฟต่อเลยพี่อาร์ต ไป น่าจะทันเวลาอยู่นะ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาละ อุ้ย งามไส้ครับผม โคตรแกร่งโคตรแกร่งโคตรอันตรายฮะ อุ้ย อุ้ยเจอแต่ตึงๆว่ะม็อบ อือหือ สู้ไม่ได้ฮะ ตึงจัดๆเลย จะหล่นแล้วเนี่ยจะหล่นแล้วเนี่ยเอ้า คุณช็อป โอ้ยเราได้แต้มจากคนนี้มา โอ้ โอเคโอเค ไกลปิดเหลือเนี่ย อีกหกนาทีตีได้อีกรอบนึงตีก่อนนะตีก่อน ทีมนี้ชิงแรกตึงๆนะครับ ไฟเลยมา มูน มีตัวบินด้วยเราไปใส่ตัวบินสักนิดนึง สักนิดสักหน่อยไปครับหกนาทีดู หกนาทีสุดท้าย อืม อมตะครับ จับแข็งไป โอ้ตึงๆครับตึงๆ ไปรอบนี้ชนะอยู่นะครับ ตีป้อมเลยลูกตีป้อมเลย โอเคฮะเรียบร้อย ชนะสองแพ้สองนะครับตึงๆ ก่อนตัดลีก อ่ะ นี่นะครับ ทีมที่เรา เราเล่นไปสี่รอบนะ ชนะสองแพ้สองครับดูทีมที่เราแพ้ก่อนเลย คนนี้นางโยใช่ไหมนางโย โอ้เกียร์แปดก็มีครับผม เกียร์ต้านเกียร์แปดโอ้โหหน้านี้ตึงๆเลยครับต้าน skill สุดๆเลยครับนี่นะยุคนี้เขาเน้นต้าน skill กันนะครับผม สุดจัด อ่ะดูอีกทีมหนึ่งที่เราแพ้นะครับดูทีมที่เราแพ้ก่อนเลย แปดดาว โอ้ โอเค ไปดูทีมที่เราชนะบ้างสิ ทีมแรก เวลแปด สุวิทย์ โอเคครับ และทีมสุดท้ายที่เราชนะมาคุณมูลครับผม อ๋อนี้บางอยู่เกียร์บางมีรองเท้าด้วยรองเท้าหก หกดาวนะครับผม โอเค คุณช็อปช็อปอะไรเนี่ย นี่มันมอบแต้มให้เรานะฮะขอบคุณครับผม <laughs> โอเคครับผม เสมอกันสองต่อสอง <laughs> ชนะสองแพ้สอง Master สองนะครับนะตอนนี้ดูซิใกล้ตกลีกหรือยัง อู้ ขาดห้าสิบแต้มนะครับเกือบหล่นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าปิ่มปิ่มนะ <laughs> ปิ่มปิ่มโดนตีสักสองทีร่วงเลยนะ สามนาทีคงไม่โดนคงไม่หล่นหรอกมั้งเออเหลือสามนาทีน่าจะรอดแล้วล่ะ Master สองนะต้องเฝ้าเฝ้าระวังกันอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย